เจอมันปะ
ไม่เจอ
มึงแน่ใจเหรอว่ามันจะไปรอที่นั่นจริงๆอะ
กูไม่รู้เลยอะ ยังติดต่อมันไม่ได้เลย
อืม ไม่ต้องเครียด กินนี่ก่อน อืม อืม กินก่อน ซาดีนะ ไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก ไอ้แบล็คมันเก่งจะตาย ยังไงมันก็เอาตัวรอดกลับมาได้
เรื่องนั้นกูรู้ ว่ามันคงไม่เป็นไรหรอก เพราะกูกับมันมีสัมผัสพิเศษ ถ้ามันเป็นอะไรไปอ่ะ กูก็จะรู้สึกได้ มึงจำตอนที่ รถเราล้มได้ปะ ที่อยู่ดีๆกูก็น็อกลงไปเลยอะ นั่นเป็นตอนที่ไอ้แบกถูกไอ้ตอนโดนทำร้าย ความเจ็บปวดมันส่งมาถึงกูอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึงไม่มีแฟนมึงไม่เข้าใจหรอก
ทำไมกูจะไม่เข้าใจวะ กูอยู่กับพวกมึงสองคนมา ถ้าไอ้แบ็คมันกลับมา ยังไงกูก็แยกมึงกับมันออก
แต่มันคงไม่กลับมาเข้าแก๊งนี้แล้วอะ
ทำไมมึงคิดงั้นวะ
ชอน ไม่มีใครอยากอยู่ใต้เงาใครหรอกนะ พี่กูเสียสละบทบาทนี้ให้กับกู แล้วมันก็คงหาทางไปของมัน ที่เป็นตัวตนของมันเองอะ
คืนนี้คงเป็นคืนสุดท้ายแล้วแหละ มานอนให้กูก่อนหน่อยดิ
อืม คืนสุดท้ายแล้ววะ
เรื่องมันก็ผ่านมาขนาดนี้แล้วอะ เราคงซ่อนตัวไม่ได้แล้วแหละ ตอนนี้กูได้เห็นแล้วว่าทุกคนลุกขึ้นสู้ กูพร้อมจะสู้คดี แต่มึงต้องอยู่ข้างๆกูนะ
อืม อืม มึง เพิ่งผ่านเรื่องเฉียดตายมา ในหัวคิดได้แต่เรื่องแบบนี้หรอ
กูกลัวว่าพรุ่งนี้กูตื่นมากูจะไม่เจอมึงอีกอะ โอ๊ย
อืมเนาะ
ห้าหืดแล้วจะทำไม ทำไมฮะ ทำไมฮะ โอ๊ยโอ๊ย เอาคืนกูเหรอ มานี่เลย
อืม
อืม
มึงจำเรื่องที่กูเคยถามได้ปะ
อืม
ว่าเวลาจูบ ชอบลืมตาหรือหลับตา
จำได้
กูโกหกอ่ะ กูชอบลืมตา เพราะว่ามันเป็นมุมพิเศษของกูคนเดียว
งั้นกูขอลืมตาบ้างนะ
อือฮึ
ทำไมน่ารักจังวะ หืม ทำไมชอบจับ ทำไมชอบจับ จับมากใช่ไหม?